5K เท่ากัน 10K เท่ากัน ทำไมราคาต่างกันจังเลย บางเจ้าล่อไป 250,000 เกือบ 300,000 บางเจ้าแสนต้นๆก็มีอินเวอร์เตอร์ดูที่ประกันก่อน อย่าเป็นประกัน 5 ปีครับ ประกัน 10 ปี แต่ที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยที่ผมเกริ่นมาแล้วก็คือบริการหลังการขายครับ วันนี้ผมจะมาชำแหละให้ดูครับว่าโซล่าราคาถูกกับราคาแพงมีอะไรต่างกันบ้างครับ อย่างแรกที่แตกต่างกันเลยครับ คืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เนี่ยมีหลายอย่างมาก แต่อุปกรณ์หลักๆของโซล่านั้นแน่นอนครับหนีไม่พ้น 1 แผงโซล่าแผงโซล่าเนี่ยแปลงจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า DC เท่านั้นไม่ว่าจะแผงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนำไปสู่อุปกรณ์ต่อมาก็คืออินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงจาก DC เป็น AC กระแสสลับเข้ามาในบ้านเราครับ และอย่างที่ขาดไม่ได้คือพวก mounting อุปกรณ์การติดตั้งสวิตช์ปลั๊กไฟต่างๆ ที่เป็นเบรกเกอร์นะครับว่าใช้อะไร อย่างที่3เนี่ยราคาไม่หนีกันเท่าไหร่ ถ้าใช้อุปกรณ์มีมอกมีมาตรฐาน แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างจริงคือแผงครับ ถ้าของดีเขาก็จะใช้ tier 1 ของถูกหน่อยเขาก็จะใช้ธรรมดา แล้วนอกจาก tier 1 ระดับ top เนี่ยครับมันก็จะมี tier 1 ที่ระดับแบบ super luxury เลย ก็จะทั้ง Qcell AE Solar หรือแม้กระทั่ง Sun Power พวกเนี้ยของดีมันก็แพงกว่าปกติค่อนข้างเยอะ แต่ก็อยากให้ไปดูครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็น tier 1 ระดับ top ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็ถูกกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ อย่างที่ 2 คืออินเวอร์เตอร์ครับ ผมยังไม่แตะสิ่งที่ผมขายนะไมโครอินเวอร์เตอร์เอาเป็นแค่ string ก่อน string inverter มีตั้งแต่กิจไทยอินเวอร์เตอร์บ้านๆราคาถูกก็มี ยี่ห้อที่ผ่าน list แต่เป็นยี่ห้อราคาถูกประกัน 3 ปี 5 ปี ก็มี ยี่ห้อดีๆ คนฮิตตอนนี้หัวเว่ยเอยอะไรเอยก็มี หรือยี่ห้อที่แพงกว่าหัวเว่ยมี optimizer ในตัวมีนู่นนี่นั่น สิ่งนี้ทำให้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านเกาะหลักมาตรฐานไว้ อย่างแรกคือแผงที่บอกว่าขอให้เป็น tier 1 ระดับ top ลองไป search ดูครับ ยอดขายต้นๆ อันที่ 2 คืออินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์ดูที่ประกันก่อน อย่าเป็นประกัน 5 ปีครับ ประกัน 10 ปี อันนี้อย่างน้อยท่านได้เกาะมาตรฐานขึ้นมา แต่ถ้าเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ขายของนิดนึง 12 ครับ 12 ปีของผมใช้Hoymiles ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ราคาแตกต่างกันฟ้ากับเหวแล้วครับ ที่สำคัญไม่แพ้อุปกรณ์เลยครับ ก็คือบริษัทผู้ติดตั้งเล็กใหญ่สำคัญไหมสำคัญสำคัญจริงๆ ผมขอแบ่งออกเป็น 3 อันหลักๆ ให้เห็นภาพนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่มหาชนไปเลย บริษัทขนาดกลางแล้วก็เป็นที่ไม่ใช่บริษัทเป็นบุคคลหรือผู้รับเหมา ไม่ได้บอกว่าผู้รับเหมาทุกคนจะไม่ดี แต่มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมั่น แต่ถ้าบริษัทขนาดกลาง หรือบริษัทขนาดใหญ่ที่เขาเป็นมหาชนเขามี contract พวกนี้มันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือครับเขาไม่ล้มหายตายจากเขาไม่หนีแน่ๆ พอเราได้ที่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยที่ราคามันต่างกันเนี่ยมันก็จะแบ่งได้อีกคือการติดตั้งความเรียบร้อยความชำนาญของการติดตั้ง การติดตั้งสำคัญยังไงทำไมบริษัทใหญ่ถึงสำคัญทำไมกลางเล็กราคาถึงต่าง ย้อนกลับมาถ้าเป็นผู้รับเหมา อันนี้ถ้าเป็นผู้รับเหมาที่ฝีมือดี อันนี้โอเคนะ ถ้าเรื่องการติดตั้งอ่ะถือว่าคุณได้ของดี แต่คุณจะรู้ไหมนะอีกเรื่อง อันที่ 2 ถ้าเป็น บริษัทขนาดกลางอันนี้อาจจะมี2 option ละเขาอาจจะมี outsource เขาอาจจะมีทีมเสริม บริษัทขนาดใหญ่ก็มีทีมเสริมแน่นอน แต่ความแตกต่างกันคือบริษัทขนาดใหญ่อะครับเขาจะมีแบบเขาเรียก SOP Standard Operation Procedure หรือ WI ก็คือ Work Instruction ที่มี step มี checklist ขั้นตอนการทำการติดตั้งแบบมาตรฐานเป๊ะๆแล้วคนที่จะรับงานต่อเขาต้องผ่านการ training ต้องผ่านมาตรฐานนี้เพื่อที่จะส่งงานเขาได้ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจระดับหนึ่งถามว่ามันก็ได้แหละ แต่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้มาตรฐานระดับสูง แต่ที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยที่ผมเกริ่นมาแล้วก็คือบริการหลังการขายครับทำไมมีผลมากในหลังการขาย คุณดูประกันเลยครับ ประกันแผงเนี่ย 12 ปี ประกันไฟออก 25 ปี ใช้กันรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวเนี่ยแล้วคุณนึกสภาพว่าปีที่ 7 ปีที่ 11 เนี่ยเอาแค่ในรอบ 12 ปีเนี่ยคุณจะติดต่อบุคคลนั้นได้ไหม แต่ถ้าเป็นรูปแบบบริษัทเขาก็ต้องเผื่อ cost ไว้ในการบริการคุณ เขายังมีตัวตน เขาจะเคลมของให้คุณไหม อันนี้แล้วแต่ตกลง แต่ถ้าเป็นบริษัทมหาชน อันนี้แน่นอนครับ เขามีของเคลมให้คุณได้แน่ๆ เขาเลยแพงเพราะทุกอย่างมีต้นทุนครับ นี่ยังไม่รวมถึงบริการหลังการขายที่เป็น after sale service แบบแค่ 6 เดือนปีหนึ่งนะครับ รวมไปถึงการขออนุญาตอีก สุดท้ายขอขายของนิดนึงครับ อย่างบริษัทเราเนี่ย เรา position ตัวเองอยู่มากกว่ากลาง แต่เราก็ยังไม่ถึงใหญ่ เราทุนจดทะเบียน 30 ล้านครับ เราเปิดมาแล้ว 20 ปี ตอนนี้น่าจะเกิน 325 ไซต์แล้ว เพราะฉะนั้นเรามั่นใจเรามีทีมงานทั้งหน้าบ้านหลังบ้านไว้บริการ และสามารถดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานแน่นอนครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ในโซล่า 5 นาทีเป็นสาระความรู้เรื่องโซล่าฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันในโซล่า 5 นาทีโอกาสต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ